การเลือกหุ้นส่วนที่ถูกต้องถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างธุรกิจที่ดีเลยนะครับจากประสบการณ์ของผมเนี่ยก็มี 5 หลักในการเลือกหุ้นส่วนที่ลงตัวและไปกับเราได้ยาว หลักที่ 1 เป็นเรื่องการมองที่ค่านิยมก่อนค่านิยมคือสิ่งที่แต่ละคนจะแสดงออกมาเป็นพฤติกรรม เช่นค่านิยมของคนที่เป็นคนให้ความเป็นธรรมกับผู้อื่น ไม่เอารัดเอาเปรียบไม่เห็นแก่ตัวค่านิยมในเรื่องของความซื่อสัตย์ไว้วางใจได้2ข้อนี้สำคัญมากเลยคือความเป็นธรรมไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็ซื่อสัตย์ไว้วางใจได้เนี่ยเพราะถ้าเป็นคนที่เอารัดเอาเปรียบเนี่ยเราจะปวดหัวมากและเสียพลังรวมถึงเรื่องของความซื่อสัตย์ไว้วางใจได้เพราะมันมีเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องผลประโยชน์น้อยๆยังไม่เท่าไหร่พอธุรกิจเติบโตผลประโยชน์มากเนี่ยถ้าค่านิยมมีปัญหาก็อาจจะมีความคิดที่จะตอดนิดตอดหน่อยจนทำให้เราเสียกระบวนได้อย่าเลือกหุ้นส่วนแบบสุ่มสี่สุ่มห้าต้องรู้หัวนอนปลายเท้าระดับหนึ่งก็เหมือนเราเลือกชีวิตคู่นี่แหละนั่นแปลว่าสมมุติว่าไม่ใช่เป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ยเราก็ต้องมีการถามไถ่นะเช็คหลายวงการว่าคนนี้อุปนิสัยใจคอเป็นยังไงถ้าหลายๆแหล่งยืนยันว่าเขาเป็นคนที่มีค่านิยมเฮ้ยคนนี้แฟร์นะคนนี้เชื่อใจได้เลยไว้วางใจได้เลยก็แปลว่าเป็นคนที่เข้าข่ายที่น่าจะเลือกละในเรื่องค่านิยมเพราะว่าธุรกิจเราเน้นการเล่นยาวถ้าเราดูแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวจะเห็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บๆก็หย่าร้างทางธุรกิจไปละมันไปต่อไม่ได้โดยเฉพาะเมื่อธุรกิจยิ่งเติบโตก็ยิ่งมีโอกาสแตกแยกกันสูงถ้าประเด็นของค่านิยมไม่ได้คัดกรองมาตั้งแต่ต้นข้อที่2เป็นเรื่องของอุปนิสัยเวลาเราอยู่ร่วมกันเนี่ยอุปนิสัยก็สำคัญมากๆเลยบางคนไม่ทุ่มเทนะบางคนไม่รับผิดชอบไม่ตรงต่อเวลารวมถึงมอบหมายงานแล้วก็มีข้ออ้างสารพัดมาบอกเราถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยอุปนิสัยไม่ส่งเสริมการร่วมแรงร่วมใจตั้งแต่ต้นเราจะเหนื่อยมากโดยเฉพาะช่วงเริ่มต้นธุรกิจเรากำลังคนก็มีจำกัดนะส่วนใหญ่งบประมาณเราก็จำกัดการหวังผลก็หวังจากหุ้นส่วนที่มาเริ่มต้นด้วยกันเนี่ยความทุ่มเทความใส่ใจและความรับผิดชอบจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆทั้งระยะสั้นแล้วก็ยาวระยะสั้นเราต้องการพลังความร่วมมืออยู่แล้วเพื่อจะมาตัดสินใจมาช่วยกันสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นปรากฏว่าเขาก็ไม่รับผิดชอบกลายเป็นเราแบกรับโลกทั้งใบไว้ที่เราคนเดียวก็ไปต่อยากแต่จริงๆตอนเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยที่ดีที่สุดมีการเขียนข้อตกลงกันข้อปฏิบัติต่อกันกฎในการปฏิบัติต่อกันอย่างผมตอนเริ่มต้นธุรกิจกับหุ้นส่วนผมก็มีเขียนบัญญัติ10ประการที่เราจะประพฤติปฏิบัติต่อกันนะเช่นก็มีเรื่องของความรับผิดชอบการเปิดใจรับฟังสามารถ feedback ได้พอมีข้อสงสัยต่างๆเราสามารถมานัดเคลียร์กันได้เพื่อที่จะ set zero แล้วก็เริ่มต้นใหม่กติกาพวกนี้เนี่ยสำคัญแล้วก็ความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการตัดสินใจเนี่ยอย่าตัดสินใจโดยใช้คำว่า เราหุ้นส่วนใหญ่กว่าเป็นคนทุบโต๊ะอันนี้ก็สำคัญที่จะต้องเคลียร์กันก่อนเพราะบางคนเงินน้อยกว่าแต่ว่าไอเดียดีเนี่ยหุ้นส่วนที่เงินเยอะกว่าก็ต้องรับฟังเพื่อนำพาองค์กรไปต่อในจุดที่ดีที่สุดข้อที่3เป็นเรื่องความสามารถที่จะมาเติมเต็มกันอย่างที่ได้พูดไปว่าตอนเริ่มต้นกิจการเนี่ยบุคลากรของเราจะมีจำกัดเราก็คาดหวังว่าความสามารถของหุ้นส่วนที่เข้ามาเนี่ยจะมาเติมเต็มกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เริ่มต้นด้วยกันเนี่ยหุ้นส่วนแต่ละคนก็ไม่สามารถรับค่าจ้างเต็มๆจากที่ตัวเองเคยรับมาก่อนเนาะเพราะธุรกิจเพิ่งเริ่มต้นไงอย่างผมตอนเริ่มต้นเนี่ยค่าจ้างเคยอยู่ระดับนี้พอมาเริ่มกิจการก็เซ็ตให้ตัวเองอยู่ต่ำกว่าเยอะเลยเพื่อให้ธุรกิจมันรันได้ดังนั้นการที่องค์กรหนึ่งจะประสบความสำเร็จมันมีความสามารถหลายด้านที่ต้องเอามาประกอบจนเป็นความสามารถขององค์กรนะอย่างเช่นความสามารถในการมองทิศทางกำหนดกลยุทธ์ความสามารถด้านการตลาดการขายบัญชีการเงินระบบหลังบ้านระบบปฏิบัติการภายในการให้บริการต่างๆเนี่ยมันต้องมีคนช่วยดูแลและคนที่ดูแลมีจิตของการเป็นผู้ประกอบการดีที่สุดก็คือหุ้นส่วนของเรานี่แหละถ้ามีความสามารถมาเติมกันเนี่ยต่างคนต่างก็ช่วยขับเคลื่อนองค์กรได้ดีอันนี้ก็เป็นเกณฑ์หนึ่งนะซึ่งถ้าได้เกณฑ์อย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้องค์กรเบาแรงเพราะไม่ต้องไปจ้างคนเพิ่มแล้วถ้าเราจ้างคนนอกที่ไม่ใช่หุ้นส่วนเนี่ยการรับผิดชอบงานหลักที่เป็นหัวใจสำคัญค่าตัวจะแพงค่าตัวถูกๆเขาก็ไม่มาเพราะว่าเราต้องนึกภาพนะว่าองค์กรเล็กๆเนี่ยชื่อฉันก็ยังไม่มีเพิ่งเริ่มต้นพนักงานข้างนอกที่ฝีมือดีๆเนี่ยเขาก็คงไม่เหลียวมองหรอกเราต้องเริ่มต้นจากการก่อร่างสร้างด้วยหุ้นส่วนจนกระทั่งมันค่อยๆเติบใหญ่และมีชื่อเสียงเนี่ยเราจึงจะดึงคนมีความสามารถเข้ามาร่วมได้ข้อที่4เป็นเรื่องของแนวคิดที่ส่งเสริมกันอย่างเหมาะสมนะอย่างถูกต้องเหมาะสมในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่ออห่อหมกไปทุกเรื่องถ้าอย่างนี้มีสิทธิ์พาลงทะเลได้แนวคิดส่งเสริมแบบเหมาะสมเช่นมองถึงความเป็นไปได้ก็มองด้วยหลักการที่ถูกต้องเวลาคุยหลักการแล้วก็สามารถเข้าใจหลักการนี้ไม่ใช่ว่ามีแต่ความกลัวไม่กล้าเสี่ยงอะไรเลยเพราะธุรกิจใหม่ๆเนี่ยบางทีเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าไปดินแดนนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าหลักของการมองร่วมกันหรือบางคนมองออกก่อนแล้วก็อธิบายพูดคุยให้หุ้นส่วนอีกคนหนึ่งมองเห็นภาพและกล้าไปด้วยกันได้ไม่ใช่นั่งกลัวอย่างเดียวเนี่ยอันนี้คือแนวคิดที่ส่งเสริมหรือไม่ก็ไม่มีความเห็นเลยเพื่อนว่าไงเอากันนะหุ้นส่วนว่าไงเอาด้วยลุยเลยอย่างนี้ก็มีโอกาสลงเหวได้เหมือนกันหลักการเวลาเราเป็น SME สร้างธุรกิจเนี่ยมันต้องบริหารสมองสองส่วนนะส่วนอารมณ์เนี่ยใช้ตอนที่เราคิดภาพฝันจินตนาการองค์กรที่เราอยากจะสร้างให้เป็นว่ามันต้องมีภาพนี้แต่ถ้าช่วงนี้เราไปใช้เหตุผลนะภาพฝันที่ใหญ่มันจะไม่เกิดนั้นเราต้องรู้จักใช้สมองด้านนี้ที่หุ้นส่วนของเราเนี่ยบางคนก็ถนัดสมองไม่เหมือนกันบางคนถนัดแต่สมองด้านขวาคนนี้ก็จะจิน จินตนาการภาพได้เก่งจนอาจไปถึงขั้นแบบเพ้อฝันได้แต่หุ้นส่วนที่ใช้สมองด้านตรรกะเก่งต้องดึงกลับมาสู่โลกของความท้าทายแต่เป็นไปได้นั้นช่วงแรกสมองส่วนอารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวนำพาก่อนตอนคัดกรองความท้าทายที่เหมาะสมใช้สมองช่วงตรรกะเป็นตัวนำในระหว่างการขับเคลื่อนเนี่ยการวิเคราะห์ประเมินผลใช้ช่วงเหตุและผลละแต่ในขณะที่พอประเมินเหตุและผลเนี่ยก็ต้องมีสมองส่วนของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเพื่อให้มีพลังในการขับเคลื่อนหุ้นส่วนที่เติมเต็มก็จะสลับไปมาช่วยกันใน2ด้านนี้ข้อสุดท้ายเรียกว่าจำนวนหุ้นส่วนไม่ควรเยอะ 2-3 คนก็พอเพราะถ้ามันเยอะเนี่ยเราจะคุมเรื่องค่านิยมที่ตรงกันยากอุปนิสัยยากมีโอกาสที่ความสามารถก็จะเติมเต็มกันได้น้อยลงละมันต่างคนต่างมีค่านิยมมีอุปนิสัยจนกระทั่งบางครั้งไอ้คนที่ใช้พวกมากลากไปอาจจะทำให้เราเสียได้สมมติว่าเรามี2คนที่โดดเด่นมากเห็นพ้องต้องกันว่าจะนำพาองค์กรไปทางนี้แต่อีก4คนปรากฏว่าเป็น4คนที่อยู่คนละเลเวลกับเราอาจจะไปจับกลุ่ม4คนแล้วมาต่อต้านความคิดการกระทำของเราทำให้ปัญหามันเยอะขึ้นเนื่องจากเวลาเราหาหุ้นส่วนเนี่ยเราต้องการ5เรื่องจากหุ้นส่วน1คือเงินนะซึ่งเป็นข้อสำคัญ2เป็นเรื่องของการร่วมคิด3ร่วมทำ4เป็นเรื่องของการเติมพลังกระตุ้นกันเพราะว่าถ้าเราทำคนเดียวบางทีพอเซ็งๆปุ๊บไม่มีคนที่พลังสูงมาดึงเราพอมีหุ้นส่วนมันจะสลับกันและ5คือเรื่อง connection เมื่อสักครู่ที่พูดก็คือบางคนไม่มีบทบาทมายุ่งเลยขอลงเงินอย่างเดียวก็เป็นไปได้ถ้าคนที่มีความสามารถในการรันกิจการเนี่ยขาดเรื่องของเงินจริงๆสมรภูมิการแข่งขันเชิงธุรกิจมันหนักมันต้องใช้ความสามารถที่เยอะมากความสามารถขององค์กรนะที่มีมาตรฐานเราถึงจะชนะใจผู้บริโภคได้ถ้าเราคนเดียวเนี่ยโอกาสที่จะมีพลังมี partner ที่ครบจะยากกว่าจึงทำให้สุดท้ายเราอาจจะไม่โตแล้วก็เสียเวลาในขณะที่ถ้า partnership ในทางธุรกิจที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ยมีอาวุธที่มาให้เราเติมด้วยเราก็สามารถกำกับจุดเด่นของหลักที่ต้องใช้ในการบริหารกิจการได้ดีขึ้น